สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับวันนี้พามาชมสมเด็จอีกแล้วนะครับช่วงนี้ก็เฮ็ดแบบง่ายๆครับวันนี้ก็พามาชมสมเด็จหลวงตามหาบัวนะครับชมเนื้อหามวลสารนะครับรุ่นนี้สร้างยุคปีสี่เก้านะครับอันนี้ก็เน้นมวลสารครับ มวลสารเยอะแยะนะครับผมมวลสารเยอะแยะชมอันนี้ก็ชมข้างหน้าก่อนนะครับชมข้างหน้าก่อนนะครับชมข้างหน้าก่อนเนื้อหามวลสารครับไม่ธรรมดานะครับผมขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อครับที่แวะเข้ามารับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับแล้วแต่สะดวกนะครับชมด้านหลังก็จะเป็นรูปหลวงตามหาบัวนะครับครึ่งองค์นะครับเป็นรูปหลวงตามหาบัวนะครับอันนี้ก็สิมีตอกโคดนะครับตอกโคดตอกโคดตอกโคดวัดป่าบ้านตาดนะครับตอกโคดวัดป่าบ้านตาดมวลสารก็สุดยอดครับผมเยอะแยะมากมายนะครับเรามาชมด้านข้างกันนะครับชมด้านข้างผ้าเนื้อผงก็ความหนาก็สิอยู่ประมาณนี้นะครับความหนาบางลายก็บ่ได้นะครับต้องสิหักชมพระกระสร้างปีสี่เก้าครับพระก็ยังพระใหม่ๆครับพระใหม่วันนี้คือพระเก่าในวันหน้านะครับก่อนที่มีพระเก่าก็ต้องมีพระใหม่ก่อนนะครับก่อนจะมีพระเก่าก็ต้องมีพระใหม่ก่อนนะครับสภาพสมบูรณ์ครับไม่มีแตกหักไม่มีร้าวนะครับผมสภาพสวยสมบูรณ์นะครับสายกรรมฐานศิษย์หลวงปู่มันนะครับหลวงตามหาบัวนะครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อครับที่แวะเข้ามารับชมรับฟังขอให้บุญบารมีสมเด็จหลวงตามหาบัวปกปักรักษานะครับคุ้มครองทุกท่านให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยร่ำรวยเฮ็ดหยังก็ให้ปังปังนะครับทุกอย่างต้องปังปังร่ำรวยร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมานะครับ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้แล้วเนาะครับ ไว้แค่นี้ก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับมื้อนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม